ครับพบกันที่เบรก2นะครับเราก็จะฝากนะครับพี่ๆติดตามทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับรวมถึงทาง V6 TV ด้วยนะครับพี่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ V6 ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ App Store Play Store Apple Android ได้หมดเลยนะครับรวมถึงนะครับพี่ท่านใดนะครับมีพระเครื่องนะครับอยู่ที่บ้านต้องการสอบถามนะครับแท้หรือเก๊ยังไงดูยังไงนะครับสามารถแอดไลน์มาได้นะครับตามไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับแอดนะครับ PTK 168 สแกน QR Code ก็ได้นะครับหรือท่านใดนะครับเป็นแฟนรายการนะครับมีข้อเสนอแนะอยากรู้พระเกจิอาจารย์ท่านใดนะครับส่งมาได้เลยนะครับเราจะรับไว้พิจารณานะ
ทุกเกจิอาจารย์
ทุกเกจิอาจารย์ครับพร้อมตอบเสมอ
แล้วก็ราคาก็คือยังไงก็ได้
ตอบ ได้
เช็คได้ไหมเช็คเฉยๆโอเค
อยากรู้ราคาได้
ไม่ขายก็ได้
หมด
เช็ค
สำหรับแฟนรายการโอเคไหมแต่ถ้าสำหรับคนอื่นไม่ได้
เอาไม่ได้
แล้วถ้าเกิดเขาอยากจะไปเจอตัวล่ะ
ก็สามารถไปพบพวกเราได้ใช้คำว่าพวกเราเลยนะ
พวกเรา
พันทิพย์งามวงวานครับ ชั้น2เดินไปตู้ไหนก็ได้ถามหาร้านเหนือดวงทุกคนก็จะรู้จักเดินไปตู้ไหนก็ได้ถามหาโต๋บารมีสยามทุกคนก็จะรู้จัก ขายของกันหน่อย
เป็นผู้กว้างขวาง
ผู้กว้างขวาง
โอเค นะเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมากเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลสองคนที่เป็นบุคคลสำคัญที่เป็นการก่อตั้งวัดพระธาตุเลยซึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ คือจะใช้ว่าก่อตั้งก็ไม่ได้นะเป็นผู้สร้างเขาเรียกว่าเป็นผู้สร้าง ความมหัศจรรย์ดีกว่า
อ๋อ
ฉันใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่า พระธาตุบรมธาตุนครเองเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเป็นประจักษ์
อืม
ว่าเริ่มขึ้นยังไงใครก่อสร้างคือมันเรื่องของนครศรีธรรมราชเนี่ย ก่อนจะไปพบสองท่านเนี่ย
ครับ
เราวนกลับมานิดนึงเรื่องของนคร
อืม
เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าอาณาจักรศรีวิชัย
อืม
นะโดยรวมในดินแดนทางทะเลเนี่ยนะครับ จะได้รับการถ่ายทอดวัฒนธรรมรวมถึงศาสนาเนี่ยมาจากศรีลังกา
อืม
และจะมีการปกครองกันต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันโหหลายยุคหลายสมัยต้องนี่ย้อนไปเป็นพันๆปีนะ
อืม
ไม่ได้ย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีย้อนไปเป็นพันปีนะครับแล้วเขาเนี่ยรับการถ่ายทอดวัฒนธรรมมา รวมถึงวิถีชีวิตเนี่ยตอนนั้นเองนะครับศาสนาพุทธเข้ามาตาม วัฒนธรรมเลยไปศรีลังกาแต่ศรีลังกาเนี่ยเขาจะนับถือศาสนาพุทธแบบมหายาน
อืม อืม ค่ะ
มหายานน่ะ เราได้ยินในปัจจุบันนี้เราจะ อะไรอ่ะ สายทางญี่ปุ่นก็จะเป็นอะไรนะอะไรชุกุอะไรอย่างไม่รู้อ่ะคือเขาจะแยกไง
อืม
แยกเป็นแต่ละโซนแต่ละโซนแต่ละโซนมันมีหลายนิกาย
มีหลายนิกายครับ
ส่วนมหายานเนี่ยเขาจะอิงไปทางด้าน พิธีกรรม
อืม
ความเชื่อ การ หลุดพ้นด้วยการใช้ การสรรเสริญบารมีหรือการสวดมนต์
อืม
ทีนี้เขาก็เลยจะคล่องไปทางด้านพิธีกรรมซะเยอะ
ค่ะ
เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเมือง12นักษัตริย์
อืม
เป็นเจ้าแห่งคลองทะเล ด้านหลังปิดตาพมการเลยรุ่นแรกเลยเป็นนักษัตริย์12ราศีเห็นปะ
อ่
อ่า
เพราะเขาได้สืบทอด
า
วิชาเนี้ย
ค่ะ
วัฒนธรรมเนี้ยมาจากทางศรีลังกาถ่ายทอดอยู่ที่นครศรีวิชัยอันนี้คือ ปฐมบท
อืม
อ๋อคือ12นักษัตริย์นี่ก็มีความเชื่อแล้วก็ถ่ายทอดมาจากทางศรีลังกาเลย
ใช่ครับใช่เลยเชื่อมโยงมา
เชื่อมโยงกันมา อืม
ณตอนนั้นเองเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงดินแดนไทยนะเพราะเรายังไม่ได้รวมขนาดนั้นถูกไหม
ใช่ใช่
ยังไม่ได้
เขาจะแบ่งเป็น
แต่ก่อนนี้เป็นชมพูทวีป
ก็
เป็นแบบแตก
ถ้าย้อนขนาดนั้นเลยชมพูทวีปหมดเลยถูกป่ะ
อ่ะใช่ถูกต้อง
ทั้งหมด
สุวรรณภูมิใช้คำว่า
คือถูกต้อง
ใช่ครับ
สุวรรณภูมิ
ทวีปเอเชียทั้งหมดคือชมพูทวีป
อ่า ถูกต้อง
คือโซนบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าสุวรรณภูมิ
อ่า
ทีนี้สุวรรณภูมิเขาจะแบ่งเป็น ดินแดนฝั่งซ้ายฝั่งขวาบนทางเหนือทางใต้ทางใต้เนี่ยเรียกว่าศรีวิชัย
อืมอืม
ก็จะเป็นอาณาจักร
ไปเรียกศรีวิชัย ซึ่งรับวัฒนธรรมทุกอย่างถ่ายทอดมาจากศรีลังกาฉะนั้น จะมีการอะไรรู้ไหมเขาเรียกเดินทาง
อืม
ศรีลังกาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนศรีลังกา
เคยไปไหมครับประเทศศรีลังกา
ไม่เคยไปเลยอ่ะแต่ว่าก็เป็นประเทศที่อยากไปเหมือนกันนะอ่า
ฮะ นะครับเขาก็ล่องทะเลมา
อ่าฮะ
ถูกไหมมันต้องล่องทะเลมา ล่องทะเลมาก็มา ขึ้นอยู่ที่นคร
อืม
อ่า
จะซื้อขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ
อืม
มีสอง ใช้คำว่า พระมเหสีกับเจ้าชายแล้วกันทั้งสองท่านนะครับ
อืม
ได้เดินทางมาที่อาณาจักรศรีวิชัยแล้วอัญเชิญพระเขี้ยวแก้ว
อ๋อ
กับพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาด้วย
อืม
แล้วก็นำมาประดิษฐานไว้ที่ วัดเนี่ยบรมธาตุนครเดี๋ยวขึ้นรูปทั้งสองท่านเลยนะครับนี่ถ้าท่านใดไปเนี่ยนะ
อืม ต้องไปไหว้นะอืม
เนี่ย เป็นจุดเริ่มเลยนะเป็นจุดเริ่มเลยสองรูปเมื่อกี้ครับที่อยู่ในฉัตร
อืม อืม
เห็นไหมรูปนี้เลยรูปนี้เลย
อ่า
อ่า
นี่เนี่ยนะครับทั้งสองท่านเนี่ยผู้อัญเชิญมานะครับจากศรีลังกา แล้วก็ทำให้ ผู้คนเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปกราบสักการะ บรมสารีริกธาตุแล้วก็พระเขี้ยวแก้วนะ
อืม
เนี่ยจุดเริ่มต้น
อ
ของบรมืธาตุนคร
ม แล้วจึงได้สร้างเจดีย์เพื่อครอบไว้อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
คืออย่างนี้ เจดีย์เนี่ยคาดว่ามีอยู่แล้วแต่มีการบูรณะเนี่ยน่าจะโหหลายครั้งเลยเพราะในช่วงนั้นเนี่ย
อ่า อ๋อ อ่าใช่ใช่เพราะเป็นพันปีเลยอ่ะ
ในช่วงเนี่ยมันจะมียุคของเฟื่องฟูรุ่งเรือง
อ่า
และยุคที่ อาจจะ drop ลงมา
ค่ะ
ขาดการดูแลทีนี้ เราเนี่ยหาข้อมูลเยอะมากเลยเกี่ยวกับ
อืม
พระเจดีย์เนี่ย มีหลายหลักฐานและความเชื่อ ว่าอาจจะมา สร้างก่อน
อืม
ที่ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะมาหรือ อาจจะมาแล้วค่อยสร้างซึ่ง ความรู้สึกส่วนตัวเรานะ
อืม
การจะมาแล้วค่อยสร้างเนี่ย มันยาก
มันใช้เวลานาน
เข้าใจไหม
อืม
คือมันยาก
อืม
แต่ถ้าเราสร้างไว้รอหรือรู้ว่าจะมาเนี่ยน่าจะง่ายกว่า
อืม
ถูกไหมน่าจะง่ายกว่าหรือมีอยู่แล้วแต่อาจจะยังไม่ได้
อืม
มีการพัฒนาดูแล
ยังไม่สมบูรณ์
ทั้งสองท่านเนี่ยก็เลย
อืม
อัญเชิญพระเขี้ยวแก้ว มาไว้ที่นี่ และหลังจากนี้ เรื่องราวของวัดบรมธาตุนครเนี่ยก็จะเริ่มเกี่ยวโยงกับหลายความเชื่อ
อืม
เพราะว่าในบรมธาตุนครหรือวัดมหาธาตุนครเนี่ยถ้าวัดเคยไปจะเห็นแล้วจะมีหลายๆวิหารมากเลย
ใช่เยอะมาก
ใช่เยอะ
มีหลายๆวิหาร
เจดีย์ก็เยอะ
รวมถึงองค์พ่อจตุคามอยู่ในนั้น
ใช่ครับ
อืม
เสาหลักเมืองจำลองนะช่างว่าจำลองนะก็อยู่ในนั้น
อืม
บานประตูไม้ที่แกะมาเป็นสองท่านเดี๋ยวค่อยขึ้นให้ดูนะ
อ๋อก็คือแกะเป็นรูปของสอง
ไม่ใช่สองท่านนี้นะเป็นหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งว่า
อ๋อ ค่ะ
สุดแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันว่าองค์พ่อจตุคามเนี่ยท่าน เป็นใคร
อืม
เพราะความเชื่อเนี่ยใช้คำว่าความเชื่อเนี่ย เราไม่ได้มีหลักฐานอ้างอิงโดยเป็นประจักษ์
อืม
มีคำบอกเล่าซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคำบอกเล่าเนี่ยก็มาจาก เรื่องเล่า
อืม
อืม
เคยฟังไหมเรื่องเล่าเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่ง
เรื่องเล่า
ใช่
เราไม่รู้ว่า
จากรุ่นสู่รุ่น
เออ
แล้วข้อมูลเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
อย่างน้องวัดเนี่ยตอนนี้อายุไม่เยอะ
<laughs> อืม
พอผ่านไป30ปีเนี่ย ถ้าเราไปถามวัดว่าเมื่อ30ปีแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างน้องวัดจะต้องตอบได้ถูกปะ
ถูกครับ
อืม
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นพันปีแล้วเนี่ยตอบยังไงนะ
ใช่ใช่ใช่
เคยไปไหมเคยไปยัง
ไปไหนไปไหนคะ
พระธาตุนี่ไง
ไปมาแล้วค่ะ
เห็นไหมมีหลายวิหาร
เห็นค่ะแล้วก็ไปถ่ายรูปมา
อ้าวเข้าไปวิหารไหนบ้าง เอาแบบเล่าแบบจินตนาการเลยเจอไหนบ้าง
อุ้ยทิปจำชื่อไม่ได้เพราะที่ไปมานานหลายปีมาก
ไม่ต้องวิหารเป็นมีรูปอะไรเดี๋ยวบอกให้วิหารชื่ออะไร
ออกมาด้านหน้าแล้วก็จะเจอแบบ เจดีย์ใหญ่มาก
ก็นี่แล้วก็เจดีย์พระบรมธาตุไง
ใช่แล้วก็จะมีเจดีย์เล็กๆๆอยู่รอบ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยวิหารในนั้นนะครับน่าจะมีเป็นสิบสิบวิหารเลย
ๆใช่
แต่ละวิหารเนี่ยก็จะมีเรื่องราวความเชื่อมีพระสังฆจายานะมีพิพิธภัณฑ์ มีอะไรอะองค์จตุโลกบาทมีองค์พ่อจตุคาม เรื่องราวทั้งหมดอะอยู่ในวัดบรมธาตุนครนะ
อืม แล้วทำไมถึงเป็นจุดเหมือนเป็นจุดรวมในการรวมแบบทั้งหลายๆความเชื่อเนาะแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาอยู่ในจุดเดียว
อันนี้คิดเหมือนเราเลยนะ
เพราะอะไรอ่ะเออ
ตอนแรกเราคิดแบบเนี้ยว่าสงสัยไหม
สงสัยครับ
ว่า
อืม
ทำไมมันไปรวมอยู่ที่เดียวเนาะ
ใช
ทุกอย่างมันเห่มือน story ทุกอย่างอะมันมารวมแล้วก็เล่าเป็นเรื่องราวอยู่ในที่ที่เดียวอะ
แต่ว่าในแต่ละอย่างนั้นก็มีการเชื่อมโยงกัน
ใช่
ให้เป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน
เชื่อมโยงเชื่อมโยง
ใช่
ได้
ครับทุกอย่างเชื่อมโยง
ใช่
เออใช
กันหมด
่
เราเชื่อว่านะครับวัดบรมธาตุนครเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือศูนย์รวมเลย
อืม
ทุกอย่าง ประชาชนพระที่ต้องไปเรียน
อืม
ต้องไปศึกษาพระธรรมวินัย
ใช่
อืม
ไปศึกษาพระไตรปิฎกอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าที่เนี่ยคือจุดศูนย์รวม
อืม
ฉะนั้น การพัฒนามาแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดผมเชื่อว่านะคงไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันคงจะแบบ50ปีนี้เอาสักหนึ่งวิหารน่ะก็มีเรื่องหนึ่ง อีก50ปีทำมาอีกหนึ่งวิหารหนึ่งมีเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าในการสร้างแต่ละวิหารเนี่ยมันก็ใช้เวลาเพราะว่าถ้าเรื่องราวทุกอย่างมันเกิดพร้อมกันเนี่ยจะสร้างพร้อมกันทุกวิหารมันก็คงเป็นไปไม่ได้
อืม อืมใช่ใช่
แล้วพระบรมธาตุนครเนี่ยอายุเป็นพันๆปีอ่ะ คิดดูแล้วกันว่าเรื่องราวที่ผ่านจุดตรงนั้นเนี่ยมันมากมายขนาดไหน
อืม
ที่เราพูดแบบนี้นะครับเราก็ยังอยากเชิญชวนนะ
อืมเพื่อ
ให้ทุกท่านเนี่ย
คอมเมนต์
ไปทำอะไรไปไหว้นะที่นั่นคือ
มา
สุดยอดมูเตลูนะ
ใช่แล้วก็อยากจะแบบว่าเออเรามาแชร์ความรู้กันได้เผื่อแบบว่าความรู้ในบางอย่างที่เราไม่ได้แบบพูดไม่ได้เสนอออกไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆอาจจะรู้ก็ได้อะไรเงี้ยมาแชร์กันได้นะ
คือผมออกตัวก่อนเลยว่า
อืม อืม
ผมไม่มีความรู้ขนาดทุกวิหารเลย
<chuckles>
อืม
เพราะเยอะมากจริงๆ
เยอะมาก
แล้วเรื่องแต่ละวิหารเนี่ยเขาจะมีสตอรี่ของเขา
อ่า
คือถ้าวันนี้ถ้าพูดถึงทุกวิหารครบนะ3เทป3รอบเนี่ยไม่มีทางพอ
เสาร์อาทิตย์เล่าไม่หมด
สาธิตเล่าให้หมดนะ คือมันเยอะมาก
เออ แล้วถามหน่อยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยว่าเกี่ยวแล้วในวัดเนี่ย องค์พ่อจตุคามรามเทพมีความเกี่ยวพันแล้วไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
คือจะถามว่าเกี่ยวพันโดยตรงไหมเนี่ยมันก็ไม่เชิงแต่ว่ามันมีหนึ่งวิหารที่เป็น
อืม
ใช้ว่ารูปแกะสลักไม้กับ หลักเมืองจำลองแล้วกัน
อ่า
อยู่ในนั้น แล้วเขาคาดการณ์ว่า ภาพแกะสลัก2ชิ้นนี้อายุเป็นพันปีอ่ะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
อืม
อยากขึ้นรูปให้ดู เนี่ย
อืม
ทั้งสองท่านเนี้ยมันมีเรื่องราวเยอะมากเลย
อ๋อ อืม
กับทั้งสองท่านเนี้ย เป็นพี่น้องกัน
อืม
เป็นพี่น้องกันมั่งเป็นองค์จตุคามเป็นองค์รามเทพไง
คือความเชื่อเรื่องราวขององค์พ่อจตุคามเนี่ย
เยอะ
คือรับวัฒนธรรมมาจากพราหมณ์ด้วยหรือเปล่า
ก็ คือมหายานเนี่ยเขารับเขาเลยว่า
คือผมรู้สึกว่า
ถ้าเกิดไป
ครึ่งของพราหมณ์นะเดี๋ยวก็มหายาน
อ่า
อิงกันไปหมดเลยไม่ใช่แค่พุทธศาสนาแต่รวมถึง
นะ อิง ครับ
อืม
ศาสนาพราหมณ์ด้วย
ใช่
พราหมณ์
ที่รับ
ใช่
ใช่
วัฒนธรรมมาจากอินเดียแล้วก็ทางศรีลังกาเนี่ย
ใช่ ใช่
อ่าใช่
ทีเนี้ยเราจะพูดถึง ความเชื่อแรกก่อน
อืม
ความเชื่อแรก ที่เขามีเรื่องเล่าเนี่ยมาย้อนกันมาหลายร้อยเป็นพันปีความเชื่อแรกนะ
อืม
ครับ
เขาบอกว่า องค์จตุคามรามเทพเนี่ยครับเป็นโอรสของนางพญาจันทา และเป็นพระโอรสของพระสุริยเทพ
อืม
อืม
คือทั้งสองท่านเนี้ย ก็ได้กำเนิด องค์จตุคามรามเทพนี่คือเรื่องความเชื่อแรก
อืม
เรื่องนี้นะครับเล่ากันไปย้อนกันเลยไป ศตวรรษที่7
อือหือ
ย้อนขนาดนั้นนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าองค์พ่อจตุคามเนี่ย มีคุณแม่เนี่ยมีมารดาเนี่ยเป็นพญาจันทราเนี่ยนั่นคือใครอันนี้ก็มีความเชื่อที่เกี่ยวโยงกับทางด้านท้องทะเลเหมือนกัน
อ่า
พระนางจันทราเนี่ยครับ เขามีความเชื่อว่าท่านบรรลุธรรมขั้นสูง
อืม
ท่านสามารถสยบคลื่นลมทะเลความอัปยศอับปางหรือความไม่ปลอดภัยทางทะเลได้ ประชาชนคนไทยรู้จักในนามของแม่ย่านางไง
อ๋อแม่ย่านางเรือเหรอ
อ๋อ แม่ย่านาง
อันเนี้ยเนี่ยคือต้นกำเนิดที่มีความเชื่อโยงกับแม่ย่านาง
อ๋อ อ่า
คือเมื่อก่อนในคาบสมุทรเนี่ยของศรีวิชัยเนี่ยหรือหัวเมืองทะเลเนี่ยเขาถือว่าเป็นดินแดนทะเลทอง
อืม
ทรัพยากรเยอะมากการแลกเปลี่ยนซื้อขายและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเยอะมาก
ค่ะ
เขาก็มีความเชื่อว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยเป็นลูกของพระสุริยะกับแม่นางพญาจันทราเนี่ย
อืม
แล้วแม่นางพญาจันทราเนี่ยท่านบรรลุธรรมขั้นสูงแล้ว
ค่ะ
แล้วท่านก็ตั้งอธิษฐานจิตเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อจะ
อืม
อืม
มาดูแลปกปักคุ้มครองรักษาผู้คนรับความเดือดร้อน
ค่ะ
ผู้คนรับความเดือดร้อนทางท้องทะเลออกทะเลเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่า นี่แหละคือแม่ย่านาง
อื
ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเรา
ม อืมโอเค
นี่ย้อนไปเมื่อ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ศตวรรษที่ 7นะ
อ่าอ่า
ไม่แต่ที่เราได้ยินกันก็คือแม่ย่านางแม่ย่านางรถแม่ย่านาง
อ่า
ก็จะปกปักดูแลรักษายานพาหนะใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้แม่นางเนี่ย
เยอะ
ผมว่าเนี่ย เราก็ลูกแม่น้ำใช้ว่าบ้านติดแม่น้ำ
นะครับ
แม่ย่านางเรือเนี่ยเราได้ยินมาตลอด
ครับ
ค่ะ
แต่แม่นางรถเนี่ยคงมาไม่นาน
อืม
อืม
ถูกไหมแต่ก็เชื่อว่าแม่นางเนี่ยจะเป็นผู้ที่ปกปักคุ้มครองรักษาอยู่ใน ยานพาหนะที่เราใช้แต่ถ้าอิงกับประวัติเลยเนี่ยก็คือเรือ
อืม
อืม
ออกเรือออกทะเลเจอคลื่นลม
จุดเริ่มต้นก็คือที่นครศรีธรรมราชเลย
อืม
ก็ไม่รู้จะเริ่มข้อมูลมันเริ่มที่นี่อ่ะคือว่าถ้าเราจะอิงว่า
ถ้าเราหา
เพราะว่าเราไม่
ถ้า
เท่าไหร่
สามารถสืบจากที่อื่นได้เลย
เราหาวันนี้ไง เออ
เก่ากว่านี้มีปะล่ะ
ไม่มี
อันนี้ศตวรรษที่7 อ่ะ
<laughs> ยังไม่เจอ
อันนี้ศตวรรษที่7เขายืนยันว่ามีข้อมูลจากศตวรรษที่7เรียงมาเป็นแบบนี้
อ่า อ่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยแหละอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อใช่ไหมเวลาใครจะออกเรือยังไงก็คือต้องมีการไหว้แม่ย่านางก่อน
เป็นความเชื่อ ถูกต้องบางคนจะไม่รู้จักแม่ย่านางรู้จักแต่ชื่อแม่ย่านาง
เออ อ่า อืม
แต่วันนี้เรามีข้อมูลหนึ่ง นี่คือความเชื่อที่ทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณนะ
อืม
มีข้อมูลแจ้งทราบว่าแม่ย่านางคือ นางพญาจันทรา
อืม
เป็นมารดาของ
ขององค์พ่อ
องค์พ่อจตุคามรามเทพอันนี้คือหนึ่งเรื่องเล่าก่อน
อืม ค่ะ
นี่คือองค์เดียวนะองค์จตุคามรามเทพมาองค์เดียวเลย
อืม
มาองค์เดียวเลยทีนี้ไปเรื่องเล่าที่สอง นะ เขาบอกว่า องค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยองค์นี้ก่อนนะที่มีองค์เดียวเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยท่านชื่อเจ้าชายรามเทพยังไม่มีจตุคาม
อืม
แต่ทางศาสนา พุทธมหายานเนี่ยรวมถึงการถ่ายทอดวัฒนธรรมจากศรีลังกา
อืม
เขามีศาสตร์วิชาหนึ่ง รู้ไหมศาสตร์วิชาอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
จตุคามศาสตร์
จตุคามศาสตร์คือศาสตร์อะไรอ่ะ
อืม
เห็นไหมงงเหมือนกันไหม งงไหม
แต่ผมเคยได้ยินนะ
จตุ
เคยได้ยินไหม
ก็คือน่าจะเป็นสี่ไหมอะ
จตุคามศาสตร์
จตุคามศาสตร์นี่
เป็นเหมือนเป็นวิชาเป็นแบบว่าศาสตร์ของทางฝั่งศรีลังกา
อ๋อ
เดี๋ยวไปติดตามเบรกที่3 จตุคามเห็นไหมนี่เพิ่งเริ่มยังไม่
อ่าเบรกหน้า
โอ้โห
ไปไหนเลยยังอีกยาว
นี่แค่จุดเริ่มต้น
เบรกที่3นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันกับจตุคามศาสตร์
ค่ะ
อ่า